สวัสดีครับ สวัสดีคลิปนี้อยู่กับสุริยา พาบรรทุกอีกแล้วนะครับ จุดกลับรถตรงนี้มันจะเป็นช่วงก่อนจะถึงบ้านฟ้าปิยารมบ้านฟ้าปิยารมถูกแล้วแหละเราอยู่ ถนนลำลูกกาตอนนี้น่าจะเป็นขาออกแล้วครับเราอยู่ช่วงประมาณคลอง 6คลอง 7นะ คลอง 6อยู่คลอง 6คลอง 7นะอาจจะพาดูในกลับรถนะครับ อย่างที่ผมเคยถ่ายไปนะ ผมกลับเลน 2มันพอนะครับ แต่เลนฝั่งนู้นค่อนข้างแคบถ้าเป็นบางคนนะ อย่างคันหน้าเราโน่น taylor พี่คันนู้นเขาก็ใช้เลนนี้นะครับเขากลัวจะไม่พอด้วยที่ว่าไม่อยากจะบดหรือบิดยางให้มัน วงแคบเกินไปเขาก็จะอยู่เลนนี้นะเลนถ้านับจากขวาก็เลนที่3อ่ะเนาะ1 2 3แต่ผมจะอยู่เลนนี้เลน2ผมเคยกลับมันพอ แต่ตอนเนี้ยผมไปไม่ได้แล้วแต่ผมต้องยื่นหน้าไปโน่นต้องรอพี่เขากลับเสร็จก่อนนะครับเนี่ยเป็นจุดกลับรถของเรามาเป็นลักษณะของ taylor 3เพลานะครับ taylor 3เพลาเรามีตู้มาด้วยนะแต่เราเป็นตู้เปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาดูทรงพี่เขากลับแล้วกันนะครับ ตอนนี้พี่เขาอยู่เลนนี้นะเพราะว่า ด้วยที่ว่าเขาอาจจะไม่เคยอยู่เลนเดียวกับผมนะ เขาก็เลย ต้องอยู่เลนนี้นะเดี๋ยวเราจะตามเข้าไป เรามาดูทรงนี้นะครับ ผมเคยถ่ายลงคลิปไป ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาสนใจอะเนาะผมถ่ายลงวันนั้น รู้สึกจะ2วัน 200,000 วิวนะถ้าใครยังไม่ได้ชมก็ลองไปรับชมดู ก็ขอบพระคุณอย่างมากเดี๋ยววันนี้จะพามาดูทรงอีกรอบนึงนะว่าจะกลับยังไง เหมือนมีรถน้ำมันด้านซ้ายไม่รู้พี่เขาจะกลับด้วยป่ะ อ๋อรถดินเขาจะไปละ ได้คันเดียวนะครับ ได้ไปคันเดียว เกือบไม่พ้นนะ แกก็เกือบไม่พ้นนะครับ เกือบไม่พ้นเกือบไม่พ้นนะ หน้าแกเกือบไม่พ้นนะอ๋อรถน้ำมันเขาจะกลับด้วยอ๋ออีกคันหนึ่งเขาอยู่เลน3แต่เดี๋ยวผมจะกลับให้ดูนะมันพอนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่ทราบนะมันพอแต่ว่าช่วงนี้นะเราก็ต้องให้ พี่ๆรถดินเข้าไปก่อน นะครับจอดรอแป๊บนึงก่อน ไป รถตัดเลี้ยว เราออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะรอดูจังหวะเดี๋ยวผมจะถ่ายฝั่งนี้แต่ผมจะมองรถฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูทรง เราก็ให้เขาไปก่อนนะรอจังหวะ คันที่ เขาพร้อมจะหยุดแล้วกัน เพื่อนรถเล็กเขาก็จะมุดตามสเต็ปของเขาไปนะครับเราก็เลี้ยวมาแล้วมันพอนะเพื่อนๆเนี่ยประมาณนี้มันพอ สบายๆเลย ก็สำหรับผมก็ ให้ไปเรื่อยๆนะให้ไปเรื่อยๆอย่าชะงักนะครับไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะครับไหลไปเรื่อยๆอย่าชะงักเพราะว่าถ้าเผอิญเรารถใหญ่นะฮะอันนี้คือบอกสูตรหรือแนะนำ นิดนึงนะสำหรับน้องๆใหม่เนาะถ้าอยู่ในวงการ taylor กันแล้วกันนะถือวิสาสะสอนหรือแนะนำเทคนิคนิดหน่อยก็คือลักษณะประมาณเนี้ยเอาไปใช้ตามได้เลยนะครับเลน2มันพอนะถ้าฝั่งนู้นประมาณเนี้ยเนี่ยดูที่ถนนเนี่ยประมาณเนี้ยมันพอลองทำดูถ้าเป็นรถเปล่านะครับถ้าเป็นรถหนักก็ไม่เป็นไรก็ตีวงเยอะๆหน่อยก็ดีเพื่อที่ว่ายางมันไม่บดกับถนน มากจนเกินไปแต่ถ้าเป็นรถเปล่าแบบนี้ได้เลยนะครับหรือจะเป็นเลน3เหมือนพี่ taylor ก่อนหน้าเราไปเมื่อกี้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้า รถมันเยอะถ้าเราอยู่เลน3มันอาจจะทำให้รถที่เขาวิ่งทางตรงนะมันจะติดเพิ่มนะ แต่ถ้ามันไม่พอจริงๆต้องเลน3ก็เลน3ได้ก็ได้เหมือนกันแต่ทีนี้ผมพยายามทำให้ดูว่าถ้าเป็นรถเปล่าแบบผมเนาะรถเปล่าแล้วของเบาๆหรือแบบเปล่าตู้คอนเทนเนอร์เปล่าเนาะไม่มีของกลับเลนพอนะเพื่อนๆเห็นไหมมันพอไม่มีโยกเลยนะรอบเดียวนะครับพอนะก็เก็บไว้ ศึกษาเก็บไว้เป็นแบบความรู้อีกแบบนึงก็แล้วกันเผื่อใครเขายังไม่รู้ส่วนเพื่อนๆคนไหนบอกว่ามันไม่ได้เดี๋ยวต้องตีวงเยอะก็ตามนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ว่าเก่งซะทุกเรื่องก็แค่ลองทำให้ดูนะฮะให้เห็นภาพกันไปเลยนะบางทีเราพูดมันไม่เห็นภาพมันก็จะไม่เข้าใจตอนนี้ก็จะเข้าใจก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สอนเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะฮะเวลากลับรถอย่างสไตล์ผมเลยนะ เวลาไปไหลไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบแล้วก็อย่าช้านะฮะก็ต้องค่อยๆไหลไปถ้าหยุดชะงักเมื่อไหร่รถเล็กที่เขาจะรอกลับ ด้านขวามือเราเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าเราจะหยุดให้นะบางทีนะเขาพอเห็นเราหยุดชะงักปุ๊บเขาก็จะออกมาทีนี้มันก็จะมีปัญหาเบียดกันนะไหลไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ต้องมองให้รอบคอบนะมองซ้ายมองขวาให้รอบคอบว่ามันไม่มีเบียดอะไรแล้วอย่างผมก็จะคอยมองด้านซ้ายจนปิดจนรถไม่มาแล้วแล้วผมก็จะมองเพื่อนๆรถเล็กด้านขวาว่ามีคันไหนเขามุดมาไหมถ้าเขามุดมาเราก็ พร้อมที่จะหยุดให้เขาไปนะครับแต่ถ้าเราไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆใครเขาที่เขาจะมองว่ามันจะไปไม่ได้อะเขาจะหยุดเอง เขารู้อยู่แล้วขับรถด้วยกันเขาจะเข้าใจอยู่แล้วนะจะหยุดเขารู้แล้วว่าเราตีวงเนาะประมาณนี้พาดูทรงกลับรถอีกสักหนึ่งครั้งก็แล้วกันนะชอบไลค์แชร์อยากรูปสากเมกด Subscribe เพราะผมทำคลิปนี้ตกเขมรตลอดเลยผมนะครับ เป็นคน บุรีรัมย์นะ โกนขแมเด้อ จุงกะบองโอนไงเนี่ยสุริยาพามทุกตูเฮ้ยสวัสดีครับบ๊ายบาย ผมจะขึ้นมอเตอร์เวย์